สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ ดอทคอม
สวัสดีครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะฮะเพิ่งซื้อเข้ามาอีกแล้วเข้าปุ๊บ ก็รีวิวเลยนะท่านผู้ชมนี่คือ Mercedes-Benz ครับ GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ แมติก Off-Road ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะแล้วก็คันนี้เป็น Benz Thailand นะครับ คู่มือกุญแจสำรองยังอยู่ครบๆเจ้าของใช้ลำดับเดียวนะฮะรถคันนี้ตกเฉลี่ยแล้วกี่ปีอะ ปี สิบหกจดสิบเจ็ด ก็ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เจ็ด ปีกว่าเกือบแปดปีนะฮะเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลค่าเฉลี่ยต่อปีก็ สองหมื่น กิโลถือว่าไม่เยอะนะครับและที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเดิมเพิ่งเข้าศูนย์ไปเมื่อ เดือนสองเดือนที่แล้วนี่เองนะฮะที่เบนซ์ราชครูเขาใช้บริการอยู่ที่นั่นนะครับ ตอนออกห้างป้ายแดงนะฮะท่านผู้ชม สามล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ผมขายแค่แบบเบาๆนะฮะหนึ่งล้านสามแสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจนะฮะอยากได้ เอส ยู วี ดีเซลประหยัดน้ำมันสมรรถนะดี ก็ดูคลิปนี้ให้จบนะครับผมจะรีวิวทุกจุดทุกซอกทุกมุมเดี๋ยวตามไปรับชมได้เลยครับ ท่านผู้ชมมาเริ่มกันจากด้านหน้านะฮะเจ้าคันนี้เป็นสีขาวนะครับ สวยงามนะฮะ สีขาวเนี่ยเป็นสียอดฮิตนะครับเดี๋ยวนี้รถสีขาวเนี่ยเยอะมากเลยบนท้องถนน นะครับมาเริ่มกันจากไฟหน้าก่อนนะท่านผู้ชมเป็น แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้หกจุดนะครับ กระจังหน้าก็เป็นดาวสามแฉกดวงใหญ่ นะครับแล้วก็ฝากระโปรงก็ฝังดาวด้วยนะครับเนี่ยชายล่างก็ตัดด้วยโครเมียมนะครับสวยงามดูมีมิติดีนะครับ อ่ะ ด้านหน้าสวยแล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเปิดดูโครงสร้างเลยเพิ่งซื้อเข้ามาแต่รถเรียบร้อยนะ แต่รถเรียบร้อย อ่า โอเค มาครับ อืมเปิดฝากระโปรงขึ้นมาท่านผู้ชมเป็นโช้คค้ำยันสองต้นผมสตาร์ทรถอยู่นะอ่าดูความเดิมของฝากระโปรงก่อนเดี๋ยวผมจะให้กล้องเจาะให้เห็นเลยนะครับเนี่ย ตะเข็บเดิมๆสันลอนนะฮะ สติกเกอร์เห็นไหมครับฉนวนกั้นความร้อนหมุดทุกตัวยังอยู่ ดูความเดิมดูสีให้ดีท่านผู้ชม เนี่ยสีมันไม่ได้เงามากข้างในอ่ะนะฮะเห็นไหมเดิมๆเลยสันลอนวงกลมๆต่างๆตะเข็บ แบบนี้เดิมนะฮะแล้วก็มาดูที่น็อตยึดฝากระโปรง นะครับ เดี๋ยวให้กล้องเจาะให้เห็นนะเนี่ยน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับ ไม่แกะไม่ถอดมาก่อนเนี่ยมี serial number ตาปั๊มต่างๆนะครับแล้วดูน็อตซอก น็อตซอกเนี่ยนะฮะเห็นชัดเจนเลยนะครับไม่แกะแล้วก็มาน็อตแก้ม ชิ้นนี้นะสามตัวตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามเดิมครับ และไล่เรียงมาที่คาน คานจะเป็นอลูมิเนียมท่านผู้ชมเห็นไหมดูความเดิมต่างๆน็อตต่างๆสติกเกอร์มอกที่คานหน้าเนี่ยต้องอยู่ เห็นไหม สติกเกอร์มอกสีม่วงต้องอยู่ก้มไปเห็นคานด้านล่างนะฮะอลูมิเนียมเหมือนกัน ยึดอยู่กับหัวชัสซีทั้งสองข้างนะฮะเดิม ไล่เรียงมา จนถึงแก้มชิ้นขวา ชิ้นนี้มีน็อตสามตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สามแล้วก็น็อตซอกแล้วก็น็อตเนี่ยยึดฝากระโปรงแบบนี้เดิมๆสบายใจหายห่วงนะทีนี้มาดูเครื่องยนต์ท่านผู้ชม มาดูเครื่องยนต์ นะฮะผมสตาร์ทอยู่เห็นไหมครับ นี่คือเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองจุดหนึ่ง ลิตร ให้พละกำลังเนี่ยสองร้อยสี่แรงม้าที่ สามพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับแรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์ เก้า จังหวะนะฮะ เก้า จี Tronic ก็ต้องบอกว่าพละกำลังเหลือเฟือนะฮะ แรงม้าเยอะแต่ประหยัดน้ำมันนะบอกเลย นะครับโดยรวมโอเคแล้วด้านหน้าเนี่ยเกรด A แบบนี้ไม่มีชนแน่นอนผมรับประกันครับ ท่านผู้ชมมาต่อกันที่ด้านข้างนะฮะล้อแม็กอลลอยสีออกเทาๆนะครับมาพร้อมกับยางมิชลินนะฮะ ซีรีส์ของยางก็ สองสามห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ ส่วนปีของยางนะฮะสัปดาห์ที่ สี่สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดอกยางสภาพยังได้อยู่นะฮะแต่ผมคิดว่า ภายใน หก เดือนสมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัว นะฮะอ่ามือเปิดสีเดียวกับตัวรถคิ้วกระจกทั้งสี่บานตัดด้วยโครเมียมสวยงามเส้นสายในการเดินด้านข้างก็ ถึงจะเป็นรถ เอส ยู วี นะฮะแต่ก็ดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวอยู่นะครับอ่ามาถึงตรงนี้ดูโครงสร้างเลย เริ่มจากประตูบานแรก ตะเข็บเดิมๆความสม่ำเสมอของสีสันลอนนะดูให้ดีเนี่ย sealer ลูกยางเนี่ยปื้นเบ้อเร่อเลย นะเดิมแบบนี้ ต่อมาก็ดูที่ซอก ซอกเนี่ยเราต้องดูเพราะว่าเอ้ยประตูบานนี้มัน แกะมันถอดมาหรือเปล่ามันมีความจำเป็นต้องแกะไหมท่านผู้ชม มันไม่มีความจำเป็นต้องแกะถูกไหมฉะนั้นมันต้องเนียนๆเดิมๆแบบนี้นะครับแล้วก็ก้มมองตรงที่วางเท้าหน่อย อ่าตรงนี้ชัดเจน นะฮะหัวน็อตพรมซับในต่างๆไม่มีสนิมนะครับก็บ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่ลุยน้ำไม่จมน้ำครับต่อมาก็ดูตะเข็บกระดูกงู ดึงได้นี่เห็นไหม ดึงมาก็เห็นเม็ดอาร์คกลมๆคมๆเลย นะฮะเนี่ยเดิม โอเคใส่คืนให้เรียบร้อยนะ ดูด้านบนเสร็จแล้วก็ดูชายล่าง ที่เสาบีค่อยๆดึง อืม เห็นเม็ดอาร์คชัดเจนโหแดดจ้าเลย นะ เสาบีมีแผ่นเพจอยู่นะท่านผู้ชม สีดำๆกรประตูหมุดเนี่ยหมุดหมุดบานพับเห็นไหม ตัวล่างตัวบน นะฮะมันต้องไม่แกะไม่ถอดนะครับแบบนี้เดิมผ่าน บานที่สอง ดูเหมือนเดิม ดูเหมือนเดิมเนี่ยดูตะเข็บ ดูความสม่ำเสมอของสีเนี่ยตั้งใจพินิจพิเคราะห์ดูให้ดีเห็นไหมอ่าแบบนี้เดิมอืม ดูซอกเหมือนกันนะดูซอก ดูกระดูกงู อ่าเห็นเม็ดอาร์คแล้ว ไว้ใจได้แล้วแบบนี้นะด้านบนเสร็จแล้วอย่าลืมดูชายล่าง แกะดูเหมือนกันเห็นไหม อ่าดูให้ครบ ดูให้ครบดูให้ครบเงินเนี่ยมันอยู่ในกระเป๋าเราท่านผู้ชม เป็นล้านเลยนะอ่าจะควักจะจ่ายออกไปต้องดูให้แน่ใจนะครับดูให้มั่นใจ นี่เบนซินไอดีเซล นะฮะ เติมดีเซลมาดูด้านท้ายครับ ไฟท้ายสวยนะมีสัญลักษณ์ Mercedes ด้วย ด้านท้ายก็มีสัญลักษณ์ GLC สองห้าศูนย์ ดี โลโก้ดาวสามแฉก นะครับ โฟเมติกนะฮะขับเคลื่อนสี่ล้อปลายท่อคู่เห็นไหมชายล่างสวยมาก เซ็นเซอร์กะระยะหกตำแหน่ง อ่าฝาท้ายเป็นไฟฟ้า อืมเปิดขึ้นมา ด้านหน้าไม่ชนแล้วด้านหน้ามันสวยแล้วด้านท้ายเรามันโดนชนมาหรือเปล่า นะฮะก็ดูตะเข็บ เนี่ยแบบนี้เดิมๆนะตะเข็บเนี่ยดูให้รอบเลยนะ อันนี้ผมทำคลิปนะ ถ้าดูรถเนี่ยผมก็จะตั้งใจดูเนี่ยดูรอบเลยนะดูรอบจนถึงนี้อ่าดูถึงเห็นไหม อ่าถึงรอบนี้แล้วครับทีนี้ก็ดูนี่รางน้ำร่องน้ำรางน้ำเนี่ยจะมีตะเข็บอยู่นะฮะด้านซ้ายด้านขวาด้านซ้ายเหมือนกันนะครับเดิมๆ ต่อมาที่เก็บสัมภาระท่านผู้ชมดูใหม่มากพรมเห็นไหม ใหม่มากนะฮะนี่มีตะข่ายอยู่ด้วยนะ เจ้าของเดิมเขาดูแลดีคันนี้เห็นไหม อันนี้มีม่านมีกั้นฉาก นี่เห็นไหม กั้นฉาก กั้นฉากเสร็จแล้วนะฮะ นี่ปุ่ม เบาะไฟฟ้าท่านผู้ชม นี่พับไปเลยเห็นไหมอ่าหนึ่งตัวอีกตัวล่ะนี่ไม่ต้องไปดันให้เมื่อยพับไฟฟ้าไปเลยนะฮะ เอาขึ้นได้ไหม เอาขึ้นไม่ได้นะ พับอย่างเดียวนะ <laughs> เก็บของได้เห็นไหม <coughs> อเนกประสงค์ นี่ นี่ อันนี้ไว้ใส่อะไรนี่แขวนอ่าเห็นไหม ไว้เก็บของนะเนี่ย วางรองเท้าได้วางอะไรได้ที่มันมีกะกลิ่นอับชื้นนะฮะเวลาที่เราไปออกกำลังกาย นะอ่า ใส่คืนให้เรียบร้อย perfect ครับด้านท้ายปิด มาด้านซ้ายต่อบานที่สาม ดูเหมือนเดิมนะ ดูตะเข็บ เดิมเดิม อืม ฝั่งนี้ไม่มีแดดสะท้อนให้เห็นได้ชัดกว่า อ่า ชายล่าง อ่า บานสุดท้าย ตะเข็บ สันลอนสีเดิม ซอก ซอกกับเดิม อืม ลูกยางเม็ดอาร์คก็เดิม ชายล่าง เม็ดอาร์คก็ชัดเจน นะฮะ อ่า แล้วเสาบีก็มีหมุด ตัวล่างตัวบน นะครับ ผ่านครับโครงสร้างเดิมเลยนะฮะ ดูหลังคาหน่อย เนี่ยมีราวหลังคาเห็นไหมท่านผู้ชม แข็งแรงมากเลยนะ รถจอดในร่มคันนี้ สภาพดีประวัติดีนะฮะ เข้าศูนย์ทุกระยะ นี่คือ GLC สองห้าศูนย์ ดี นะฮะ โฟร์ เมติก Off Road ปี สิบหกจุดสิบเจ็ด ดีเซล บอดี้รอบคันผมดูแล้วนะฮะ ผมรับประกัน ผมสามารถระบุในสัญญาซื้อขายได้ว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ผมยินดีเอารถคันนี้ไปตรวจสอบที่ศูนย์ Mercedes-Benz สาขาไหนก็ได้ ผมยินดีให้ลูกค้านำช่าง หรือว่าคนที่ดูรถเป็นนะฮะ ดูรถยนต์มือสองเป็น มาเช็คสภาพรถที่เต็นท์ไม่มีปัญหา ผมยินดีให้ลูกค้าเอาข้อมูลไม่ว่าจะเป็นเลขตัวเครื่องเลขตัวถัง ทะเบียนรถไปเช็คประวัติก่อนที่จะตัดสินใจ นะครับ เอาอะไรอีกไหม อีกว่าอ่าเอาอีกอย่างหนึ่งอ่ะผมสามารถนะครับ ให้ลูกค้านะฮะทดลองขับ มาถึงดิ่งมาเลยคุณเบียร์เนี่ยขอลองขับคันนี้หน่อย เอาเลย เอาเลยนะ ไปลองขับเลยไม่ต้องจอง ผมไปด้วยนะ ไม่ได้ให้รถไป เดี๋ยวผมไปด้วยหรือหรือมีทีมงานผมไปด้วย ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ แฟร์ไหม เอาอะไรอีกอะ ผมไม่ออกเงินดาวให้คุณอะมีอยู่เรื่องเดียว <laughs> โอเคเนี่ยแหละคำพูดที่พูดไปผมรับประกันครับ มาดูห้องโดยสารกันท่านผู้ชม ขออนุญาตยังไม่ขึ้นนะ ดูดิ เนี่ย เบาะหนังสีน้ำตาลภายในสีดำ หลังคาดำพื้นดำคอนโซลดำแผงข้างประตูดำตัดด้วยลายไม้ นะแผงข้างเนี่ยนะ ที่เท้าแขนกระจกไฟฟ้านะฮะ ขึ้นลงอัตโนมัตินะมือเปิดโครเมียมนี่ลายไม้บุหนัง นะฮะ ใหม่มากวางแก้วน้ำ เนี่ยมันไม่มีรอยเลย นะดูพื้นดิ พื้นใหม่มากท่านผู้ชม โอ้โหทำไมดูแลรถได้ดีขนาดนี้นะครับเบาะเนี่ยไม่ย่นเลยเนี่ย หนังเดิมด้วยโหเหงื่อผม หนังเดิมด้วยหนังไม่ย่นเลยนะฮะด้ายยังขาวอยู่เลยอะนะ เนี่ยเบลก็ยังใหม่อยู่เลย ไม่ขาดไม่ลุ่ยไม่สกปรก โอ้โห ดูแลรถได้ดีจริงๆท่านผู้ชม อ่ะลองนั่งดูหน่อย legroom headroom เหลือๆนะเบาะหนังนี่มีกระเป๋าจิงโจ้ดูความใหม่ของเบาะ นะครับคอนโซลเนี่ยปรับแอร์ได้มีช่องแอร์สองช่อง ด้านล่างเนี่ยวางของได้ นะครับอ่า เบาะที่ผมนั่งอยู่เนี่ยใหม่มาก ที่เท้าแขน เปิดมาใส่ของได้นะฮะ ใส่ขวดน้ำได้ใส่แก้วน้ำได้ เสาซี่มีแอร์แบ็กนะฮะถุงลมนิรภัย ดูความใหม่สิท่านผู้ชมอุ๊ย ดูความใหม่ อืมเนี่ย ใหม่จริง ดูดิรางบงรางเบาะใหม่มากครับ เฮ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ยที่เปิด อ๋อ ท่านผู้ชมมันมันสามารถพับได้เหรอ เดี๋ยวผมลองสั่งดูดิ ตัวนี้ อ๋อนี่ เห็นไหมมีปุ่มตรงนี้ด้วย อ๋อ อ๋อเดี๋ยวอย่างนี้นะเราปุ๊บปึ้ง แล้วเราก็ไปหยิบของเนี่ยเหรอ อ๋ออาจจะเป็นแบบนั้นนะ อ่าโอเคนะฮะ โดยรวมใหม่ครับ หลังคงหลังคาไม่มี หย่อนท้องช้างนะฮะต่างๆ ดูด้านหน้าต่อ มานั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วท่านผู้ชม อ่ะดูแผงข้างประตูก่อน กระจกไฟฟ้าปรับพับไฟฟ้านะฮะล็อกกระจกได้นะครับบุหนังนะครับมีเซ็นทรัลล็อกมือเปิดโครเมียมนี่เบาะไฟฟ้าปรับหัวหมอนได้ปรับได้ไหม อ่าปรับเอน อ่านะครับใหม่มากนะครับที่เปิด ฝาท้ายนะครับเบาะที่ผมนั่งอยู่มีดันหลังด้วยนะ มีปุ่มดันหลังด้วยนะครับอ่าตามมือมาเลยนะเนี่ยทางขึ้นใหม่มากครับท่านผู้ชมรถเจ็ดปีกว่าดูปีกเบาะไม่ทรุดนะฮะมีจุดหนังถลอกไปนิดนึง นิดนึงไม่น่าเกลียดแต่ปีกมันไม่ทรุดเนี่ย ผมว่าคนตัวเล็กใช้น่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะ อืมใหม่มากเนี่ยทางขึ้นเนี่ยปกติรถเจ็ดปีเนี่ยเยินหมดนะท่านผู้ชมเนี่ยโดนรองเท้าโดนอะไรแต่นี่ใหม่มากอ่ะดูแลรถดีจริงๆเลย นะนี่ที่ปลดเบรกมือไฟฟ้านะฮะไฟหน้า ปุ่ม Engine Start Stop นะฮะช่องแอร์นะครับเรือนไมล์ ด้านซ้ายนะฮะเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะครับพร้อมเกณฑ์น้ำมัน ตรงกลางเป็นค่าต่างๆของตัวรถเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลตกเฉลี่ยปีหนึ่ง สองหมื่น กิโลถือว่าอยู่ในใช้ในเกณฑ์ที่ใช้งานได้ปกตินะ ดูแบบนี้เหมือนเยอะแต่รถมันเจ็ดปีกว่าแล้วนะฮะปีหนึ่ง สองหมื่น กว่าโลค่าเฉลี่ยต่อวันก็วันหนึ่งประมาณห้าสิบกิโลปกติเลย นะครับอ่าเกียร์เป็นเกียร์เก้า speed อยู่ตรงนี้นะ อ่า เก้า G Tronic นะฮะอยู่นี่นะครับนี่ที่ปัดน้ำไอที่ปัดน้ำฝน นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายแล้วก็ paddle shift ซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกพวงมาลัยหุ้มหนังสภาพดูสภาพพวงมาลัย นี่หนังเดิมเนี่ยใหม่เลยเห็นไหมไม่มีสึกหรอไม่มีถลอกด้วย multifunction นะรับสายวางสายด้วยโลโก้เบนซ์เนี่ยสีเงินเงินเนี่ยก็ไม่จางไม่ถลอกด้วยดีจริงเลยครับเจ้าของเดิม คุณเป็นคนที่ดูแลรถได้ดีมากๆเลยครับนะฮะรถผมเนี่ยผมบอกเลยผมดูแลได้ไม่ขนาดนี้รถผมสี่ปี <laughs> รถผมสี่ปีเยินบ้างแล้วอ่ะนะอ่าเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ เริ่มจากหลังคาครับท่านผู้ชมไม่มีรอยเจิมรอยยันนะฮะใหม่มาก มีกระจก ไฟสองหน้าที่ใส่กรอบแว่นนะครับกระจกมองหลัง กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวนะฮะเสา A มีแอร์แบ็กคอนโซลไหมผู้บุหนังเดินด้วยได้มีแอร์แบ็กนี่โครเมียม เกะใส่ของใหม่มากดูความใหม่ของเบาะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิ หนังตึงเปี้ยเลย นะฮะไม่มีถลอกเลยดูแลรถดีมากเนี่ยใหม่มาก นะฮะหน้าจอนะครับ นี่เห็นไหม ช่องแอร์ ระบบทำความเย็นแยกอิสระซ้ายขวา Navigator อ่าต่างๆนะครับแล้วก็ คอนโซลตรงนี้นะฮะเป็นลายไม้ เปิดขึ้นมาก็ใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้มี power outlet นะฮะอ่าคอนโซลตรงนี้ก็เปิดปิดเครื่องเสียงปุ่มการลื่นไถล Auto Start Stop Parking Sensor นะฮะโหมดการขับขี่มีกี่โหมด มีทั้งหมดห้าโหมดนะฮะ Eco Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual นะฮะ โอเคใหม่มากครับตรงนี้ นี่ที่เท้าแขนก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี สองช่อง เอส ดี card อีกหนึ่งช่อง ใหม่เลยนะ แอร์เย็นเร็วด้วย นะครับไม่มีที่ติผมไม่รู้จะติตรงไหนเลยรถเจ็ดปีกว่าแล้วนะ แต่ดูแลได้ดีจริงๆอ่ะดูแลถึงแบบนี้ นะครับตรงนี้ต้องชื่นชมเลย อ่ะ step ต่อไปเดี๋ยวผมพาเจ้า จี แอล ซี คันนี้ ทุกอย่างโอเคหมดแล้วการขับขี่จะเป็นอย่างไรไปครับ โอเคครับท่านผู้ชมออกถนนจริงกันนะครับกับเจ้า GLC สองห้าศูนย์ ดี โฟร์ เมติก Off-Road ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด สีขาว ออกห้างป้ายแดง สามล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับวันนี้ผ่านไปเจ็ดปีกว่าร่วมแปดปีราคาหายไปประมาณสองล้านนะฮะท่านผู้ชมเหลือหนึ่งล้าน กับอีก สามแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับประวัติดี นะครับ ข้อมูลเนี่ยนะฮะลูกค้ารายนี้น่าจะออกที่เบนซ์พระรามสามนะครับ แต่ใช้บริการในการ service อยู่ที่ เบนซ์ราชครูนะครับประวัติดี นะครับเพิ่งรับตัวเข้ามาเลยเจ้าของเดิมเปลี่ยนใหม่นะครับท่านผู้ชมก็ซื้อเบนซ์เหมือนเดิม นะฮะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับ คันนี้อ่ะผมเอาความรู้สึกของผมก่อนนะครับท่านผู้ชมทัศนวิสัยในการมองเนี่ยต้องถือว่าดีอยู่แล้วนะฮะเป็นรถ เอส ยู วี สูงนะฮะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เวลาเข้ามานั่งตรงนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงนะฮะ เครื่องยนต์ให้หนวกหูนะครับ กระจกมองข้างก็ชัดเจนนะครับพวงมาลัยจับได้เต็มมือ นะครับ เบาะก็นั่งได้สบายนะครับปรับไฟฟ้าก็เลือกเอา ว่าอยากปรับแบบไหนนะครับ ตรงนี้ผมอยู่ในโหมด Comfort นะครับ เดี๋ยวขอลองลองอัตราเร่งหน่อยนะท่านผู้ชม อ่า โอเคปึ๊บเปิดไฟเลี้ยวแล้ว นะครับ นี่หนึ่งร้อยนะฮะอ่าช่วงล่างเขามีความนุ่มนวลนะ อ่าผิดคาดนะครับผมคิดว่ามันจะกระด้าง อ่ามีความนุ่มนวลโช้คดีเลย อ่าไม่กระด้างไม่แข็ง อืม โอเคช่วงล่างก็ไม่มีเสียงสิ่งใดแปลกปลอม ขึ้นมาเข้ามาในห้องโดยสารด้วยนะครับ อืม ลองหน่อยนะ อ่าลองแซงบนคอบนสะพานเลย นะฮะ แต่จะลองจ้ำตรงนี้ให้ดูนะฮะ ที่หนึ่งร้อยยี่สิบดูนะ เด้งละ อืม ก็นุ่มนวลครับนะฮะ อ่าขึ้นคอสะพาน ช่วงล่างดีโช้คให้ตัวดีนะ ดีไหมช่างภาพ หัวถึง <laughs> หัวถึงหลังคาไหม อ่า โอเคครับท่านผู้ชมนะฮะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับสำหรับเจ้าเบนซ์คันนี้แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับนี่คือรถยนต์มือสอง นะครับถ้าจะซื้อโดยการจัดไฟแนนซ์ให้คุ้มค่าก็ดาวให้เยอะเข้าไว้ดาวเยอะๆผ่อนให้น้อยปี สี่ปีห้าปีนะฮะอย่าไปเกินนี้นะครับมันถึงจะคุ้มค่า นะครับรู้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดอกเบี้ยรถยนต์มือสอง แพงกว่าป้ายแดงฉะนั้นผมก็แค่แนะนำ วิธีการซื้อโดยการเช่าซื้อจัดไฟแนนซ์เนี่ยให้มันคุ้มค่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะจัดเต็มนะฮะโดยเก็บเงินก้อนไว้ทำอย่างอื่น ตรงนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีผมก็เลือกธนาคารที่เลือกไฟแนนซ์ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ดอกเบี้ยถูกที่สุดให้ลูกค้าผมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าแบงก์เขาจะมีโปรโมชั่นอะไรดอกเบี้ยแบบไหนนะฮะผมต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าเพราะเราไม่ได้มีส่วนได้เสีย นะฮะกับเรื่องดอกเบี้ยของไฟแนนซ์ฉะนั้น แน่นอนเราต้องรักษาผลประโยชน์ให้ลูกค้าเรา นะครับ ให้เต็มที่นะครับอ่าเพราะว่า รู้จักกันแล้วอะนะเป็นลูกค้ากันแล้วผมแนะนำดีผม บริการดีผมเลือกสิ่งที่ดีให้ลูกค้า เขาจะไม่รู้สึกดีกับผมเหรอถูกไหม อ่าฮะคุณก็ต้องรู้สึกดีกับผม ฉะนั้นมีพรรคพวกเพื่อนฝูงจะซื้อรถก็อาจจะ นึกถึงผมหรือว่ามาหาผมนะฮะนี่คือสิ่งที่ตั้งใจทำอยู่แล้วนะครับ อ่าก็ ขายรถหนึ่งคันก็อยากได้พรรคพวกเพื่อนฝูงอยากได้เพื่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับรถที่ผมคัดมารีวิวในช่องนี้ก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับว่า ผมตั้งใจทำ ผมต้องการนำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมานะครับให้ลูกค้าไม่ว่าเขาจะอยู่มุมไหนของประเทศไทย เขาสามารถที่จะดูคลิปผมแล้วสามารถที่จะซื้อได้เลย นะฮะเพราะว่าผมพูดจริงรีวิวจริง ถ่ายทอดออกไปจริงๆนะครับ นี่แหละนะฮะท่านผู้ชมเบียร์วิสาร ออโต้คาร์ครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันครับท่านผู้ชมที่ สภาพดีราคาย่อมเยา รีบโทรมาครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชม สำหรับเจ้า Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ดี โฟร์ แมติก Off-Road ปี สองพันสิบหก จดทะเบียนปี สองพันสิบเจ็ด ผมชอบนะอ่าบอดี้รอบคันผมดูแล้วนะครับ ภายในก็ดูแล้วทดลองขับก็ดูแล้วนะฮะประวัติผมเช็คแล้วคันนี้ดีจริงครับราคาเหลือแค่หนึ่งล้านสามแสนกับอีก เก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้าท่านใดสนใจต้องรีบเลยราคานี้เบานะฮะสำหรับรถเบนซ์เครื่องยนต์เบนซ์อ่าเครื่องยนต์ดีเซลหากใครชื่นชอบนะฮะการรีวิวการนำเสนอที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ขอย้ำจุดยืนครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ เยี่ยม